หลังจากที่หัวหน้าคสช.มีคำสั่งตามความในมาตรา 44 นะครับที่ให้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับผู้ชำนาญการกองทัพบกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าโฆษกรัฐบาลเนี่ยไปนั่งรักษาการในตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้น่าจับตามองทีเดียวนะครับว่าบทบาทของท่านเสไก่อูเนี่ยในตำแหน่งใหม่นี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเราไปพูดคุยกับเจ้าตัวกันเลยครับสวัสดีครับท่านสรรเสริญครับ
สวัสดีครับคุณประวันนะครับ
ครับท่านสรรเสริญครับหลังจากนี้นะครับชีวิตการทำงานของท่านเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยหรือเปล่าครับ
ผมปีนี้ก็53ย่าง54 เริ่มงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช2529
ครับ
ถ้านับถ้วนๆกับปี30 ก็เกือบ10
ครับ
ปีแล้ว ชีวิตมันคงไม่เปลี่ยนไปมากน้อย เกินไปนักครับคิดว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนไป
ครับ
เพียงแต่ว่างานอาจจะเยอะขึ้นมากขึ้นทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ครับ
ครับ
สรุปชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปครับ
ครับบทบาทอันนี้เปลี่ยนแน่นอนบทบาทเพราะในฐานะที่จะต้องไปดูแลสื่อโดยตรงอย่างกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้ในใจเนี่ยมีการวางแผน1 2 3ไว้ชัดเจนแล้วอย่างครับว่าจะดำเนินการตรงไหนอย่างไรบ้างครับ
ผมคงไม่ถึงขั้นวางแผนที่จะดำเนินการนะครับ
ครับ
ก็ นัดหมายกับท่านอธิบดีอภินันท์ไว้ ว่าจะรับมอบส่งมอบหน้าที่กัน ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เริ่มงานได้ในประมาณ สัปดาห์หน้า นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วผมไม่ใช่ผู้พิเศษที่ไหนเลย ได้ปวารณาตัวกับท่านนายกไปเมื่อเช้านี้นะครับโดยปกติ
ครับ
tradition ของทหารเนี่ยเวลาผู้บังคับบัญชามอบหมายภารกิจใหม่เนี่ยเราก็จะไป เรียนชี้แจงท่านถึงแนวทางการปฏิบัติงานขอรับนโยบายผมก็เรียนท่านไป4เรื่อง
ครับ
เรื่องที่1ก็กราบขอบพระคุณที่ท่านไว้วางใจให้ผมทำหน้าที่ในงานสำคัญอันนี้ ประการที่2สิ่งที่ท่านนายกเคยปรารภเคยสั่งการ ทั้งกับคนใกล้ชิดทั้งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทั้งในการประชุมต่างๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์และการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ผมจะน้อมรับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน
ครับ ครับ
ประการที่3ผมปวารณาตัวกับท่านไปว่า จะป้องกันจะแก้ไขไม่ให้เกิดการประพฤติมิชอบและทุจริต ในสิ่งที่ผมรับผิดชอบ
ครับ ครับถือว่าหนักใจไหมครับกับงานค่อนข้างใหญ่พอสมควรเพราะว่าต้องสื่อสารสิ่งที่รัฐบาลทำให้กับประชาชน
ผมเรียนไปว่า ประการสุดท้ายครับผมเรียนท่านว่าผม
ครับ
คงไม่ได้เอาองคาพยพไปเยอะแยะมากมาย
ครับ
ก็มีคนตามผมไป2 คน 3 คนประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็คงจะใช้กำลังหลัก คือคนที่กรมประชาสัมพันธ์ เพราะผมมั่นใจว่าพี่ๆน้องๆที่นั่นเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถเขาเป็นข้าราชการของแผ่นดินเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่
ครับ
อันนี้คือ4เรื่องที่ผมเรียนให้ท่านนายกเช้าสิ่งที่ท่านประวันถามผมเมื่อสักครู่ว่าหนักไหม
ครับ ครับ
ก็เป็นธรรมดาของคน รับงานที่มากขึ้น
อืม
ก็ต้องมีความเป็นห่วง
ครับ
บอกกังวลก็คงไม่ถึงขั้นกังวล แต่ว่าความเป็นห่วงที่ว่าเนี่ยมันสามารถระงับยับยั้งหรือทำให้มันน้อยลงได้ด้วยการเตรียมการ ด้วยการพูดคุยด้วยการศึกษาข้อมูล
ครับ
ผม ยืนยันในเจตนารมณ์ว่าการทำงานคนต้องสำราญงานต้องสำเร็จ
ครับ
สิ่งที่สังคมเคยวิพากษ์วิจารณ์กรมประชาสัมพันธ์อาจจะมีการตั้งนิกเนมกันไว้ในอดีตที่ผ่านๆเมื่อ
ครับ ครับ
หลายสิบยี่สิบปีมาว่าเป็นแดนสนธยาบ้างเป็นกรมกรวกบ้าง
อืม
ผมว่าวันนี้เราต้องทำให้คนในสังคมเปลี่ยนและหันมามองเราว่า เราเป็นดินแดนที่มีแต่ความสามัคคี
ครับ
เราไม่ได้การทำให้แค่ประชาชนรู้แค่เพียงว่ารัฐบาลทำอะไร
ครับ
แต่อยากให้ประชาชนได้เข้าใจเลยว่าแล้วเขาล่ะ จะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลเพื่อทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้น
อืม
ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นเนี่ยเขาจะอยู่ตรงไหนเขาจะมีส่วน ตรงไหนที่ทำให้สิ่งต่างๆมันขับเคลื่อนไปได้ด้วยดี
ครับ
แล้วสิ่งตรงไหนถ้าเขาทำแล้วมันจะทำให้งานมัน ชะงักชักช้าลง
ครับครับ
ประการที่สองที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือ เรื่องราวต่างๆที่เคยพูดกันไว้ว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลในนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าผมไม่ใช่ปปช.
ครับ
ไม่ใช่หน่วยตรวจสอบ
อืม
ใครมีปัญหาตรงไหนยังไงเป็นหน้าที่ที่หน่วยงานเหล่านั้นจะต้องตรวจสอบกันต่อไป
อืม
ผมยึดเอางานเป็นตัวตั้ง อะไรที่ทำแล้วมันจะเกิดความเสียหายจำเป็นต้องมีการตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบต้องทำทุกอย่างเกิดความโปร่งใส
ครับ
ต้องนำความภาคภูมิใจมาสู่ พี่น้องประชาชน นำความภาคภูมิใจมาสู่ข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์
ครับ
ให้ได้ และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของขวัญกำลังใจ
อืม
ของคนในกรมประชาสัมพันธ์เอง
ครับ
ว่าทุกท่านต้องมีขวัญกำลังใจที่ดี
อืม
การจะมีขวัญกำลังใจที่ดีนั่นหมายความว่าท่านทำงานสำเร็จทำงานล้มเหลว หรือทำงานไม่สำเร็จ ทุกคนต้องมีส่วนรับผิดชอบร่วมกันตามบทบาทหน้าที่ความเจริญก้าวหน้าเกิดจากผลของงาน
ครับ
ผมเป็นคนรุ่นใหม่ผมเป็นทหารรุ่นใหม่ผมรับแนวทางท่านนายกแบบนี้ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครับในฐานะที่ท่านมานั่งในบทบาทตรงนี้แล้วเนี่ยหมายความว่าช่องทางนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถช่วยสื่อสารไปยังประชาชนเกี่ยวกับสิ่งที่รัฐบาลทำได้มากกว่าเดิมแค่ไหนครับในข้อสังเกตตอนนี้ที่หลายคนมองว่ารัฐบาลอาจจะสื่อสารผลงานได้ไม่มากเท่าที่ควรครับท่านครับ
ผมทำเต็มที่นะครับเครื่องมือองค์ยพของ
ครับ
กรมประชาสัมพันธ์มี จำนวนมากไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ท่านประชาสัมพันธ์เขตไม่ว่าจะเป็นท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด ซึ่งอาจจะต้องประสาน ข้อมูลกันกับ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ซึ่งเขามีกระจายข่าวอยู่ ท่านนายกเน้นย้ำนะครับเมื่อเช้าเนี่ยได้เรียนกับท่านท่านบอกว่าไปทำให้ กรมประชาสัมพันธ์ไปทำให้สถานีโทรทัศน์และวิทยุเนี่ย ไม่ใช่สถานีโทรทัศน์และวิทยุของรัฐบาล
อืม
แต่เป็นสถานีโทรทัศน์และวิทยุเพื่อประเทศไทย
ครับ
ให้คนในกรมประชาสัมพันธ์ให้คนของสถานีวิทยุและโทรทัศน์ไม่เกิดความรู้สึกเกรงกลัว แล้วทำทุกอย่างหรือป้อยอรัฐบาล
ครับ
แต่ให้ทำเพื่อประชาชนให้ทำเพื่อประเทศให้ทำด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ ในการเป็นสื่อ ที่
อืม
มีจรรยาบรรณในการเป็นสื่อที่มีความเที่ยงธรรม เพื่อประโยชน์ของประเทศ
ครับ ครับท่านก็ต้องแบ่งเวลาใหม่ด้วยใช่ไหมครับท่านสรรเสริญครับเพราะว่าก็มีงานที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมครับ
ก็มีองคาพยพคอยช่วย
ครับ
ผมก็เต็มที่ทั้งในส่วนที่เป็นโฆษกซึ่งมีท่านรองโฆษกท่านวีรชนมีท่านที่ปรึกษา พลตรีหม่อมหลวงกุลชาติและก็ทีมงานที่นี่อยู่แล้ว
ครับ
ที่กรมประชาสัมพันธ์ผมก็ เบื้องต้นก็คงมี เจ้าหน้าที่ที่ตามไปด้วยกับที่ปรึกษาหนึ่งท่านคือท่านอาจารย์มนทิรา
ครับ
ท่านเป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์จากจุฬาซึ่งทำงานร่วมกันมาโดยตลอด
ครับ
สิ่งที่ผมอยากบอกคนที่กรมประชาสัมพันธ์ก็คือผมไม่ได้พาองค์คาพยพมาเยอะแยะมากมาย
อืมครับ
ผมไม่ใช่ผู้วิเศษ
ครับ
ผมมาด้วยความตั้งใจแล้วก็จะใช้กำลังของคนที่นั่นแหละเป็นหลักในการขับเคลื่อนงานครับ
ครับ ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับท่านสรรเสริญครับ
ขอบคุณคุณประวันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับตำแหน่งใหม่ก็คือรักษาการนะครับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับ